สวัสดีค่ะ กลับมากับการ reaction ชิงช้าสวรรค์ 2026 นะคะทุกคนค่ะ วันนี้เรามา reaction โรงเรียนเมืองพัทยา 11 มัธยมสาธิตพัทยาจ้า มาค่ะมารับชมไปพร้อมกัน feel ใต้ท้องทะเล นักร้องคนนี้สวยอยู่แล้วนะคะ เพราะฉันติดตามผลงานน้องจากการแข่งขัน รายการอื่นเมื่อรอบที่แล้ว โอ้ย มีเสียงภายนอกรบกวนต้องขออภัยด้วยนะจ๊ะทุกคนค่ะ สวยมาก เป็นนักร้องที่สวย อีกหนึ่งโรงเรียน ในซีซั่น 2026 นี้เลย น้องคิดถึงพี่
น้องคิดถึงพี่ไม่มีลืมได้
เลิศ
เชื่อใจบ้างไหม น้องนอนฝันใฝ่ ครวญหา
ทั้งสวยทั้งเพราะ
ไม่ลืมไม่ลืมถ้อยคำรักรำพันว่า ชั่วดินชั่วฟ้าสัญญา เรา
ดิฉันชอบโรงเรียนเนี้ยตั้งแต่ซีซั่นที่แล้วล่ะ
คิดถึงพี่ก่อนน้องนอนในเย้า
แล้วดนตรีคือเพราะมากอะ
สวดมนต์คืนเช้า รักเราจงอย่า แปรผัน จากไกลจากไกลจากไกล แต่ตัวหัวใจคงมัน ยังเฝ้าคอยวัน
สว่างวาบเลยนักร้อง
นาน
ไปเป็นนางงามนะลูกหนูสวย
คืนฟ้า ข้างแรมวับแวมดารา
เลิศ แดนเลิศ
ถึงจันทร์แจ่มฟ้า จนลางเลือน
มองเพลินมาก
จันทั่วนภา แม้ยามอุสาลงมาเยือนน้องอยากให้เหมือน
skill การเต้นก็เลิศ
พี่มา น้องคิดถึงพี่ไม่ใช่นิดหน่อยเฝ้ารอเฝ้าคอยเห็นใจน้องหน่อย พี่จ๋า ไม่รวยยังฝันช่างมันเถิดหนอ น้องขอเพียงว่า พี่จงกลับมา
ไม่รู้จะ react อะไร
หา
มันลื่นไหลมากเชอ
เธอ
แล้วดนตรีส่งนักร้องมาก เนี่ยดนตรีเพราะจริงนะ ฟังแล้วสบายหู โจรสลัดเหรอ พายุซัดเรือเหรอ นี่แม่นางเงือกร้องเพลงละ นี้คือ ปลาที่โดนจับไปใช่ไหม ใช่คู่ของนาง ดนตรีเขาปังนะโรงเรียนเนี่ย
น้องคิดถึงพี่ไม่ใช่นิดหน่อยเฝ้า รอเฝ้าคอยเห็นใจน้องหน่อย พี่จ๋า ไม่รวยยังฝันช่างมันเถิดหนอ น้องขอเพียงว่า
สีสันใต้ท้องทะเลชอบการเลือกสีโทนชุด มันทำให้ดูสบายตา มันดูสวยงามอ่ะใต้ท้องทะเลคือสวยงาม อยากเป็นนางเงือก ดิฉันอยากเป็นนางเงือก ดนตรียกให้เลย แดนก็เก่งนักร้องก็สวย องค์ประกอบทุกอย่างคือ10 10 10 10แบบ